ทางด้านฮัมบุกนะครับอยู่อันดับที่สามของตารางในศึกบุนเดสลีกาสองเยอรมัน กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Arena เช็คก่อนเกม เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอเลือกคู่เด็ดๆมานำเสนอทุกๆท่านดีกว่าก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันรอบเพย์ออฟเลื่อนขึ้นชั้นเลื่อนตกชั้นนัดแรกสตุ๊ตการ์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของฮัมบุก ที่สนาม Mercedes-Benz Arena สตุ๊ตการ์ดนะครับอยู่อันดับที่สิบหกของตารางในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แข่งไปทั้งหมดตอนนี้สามสิบสี่นัดมีสามสิบสามแต้มชนะเจ็ดเสมอสิบสองแพ้สิบห้า ห้านัดหลังสุดของสตุ๊ตการ์ดนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง ทางด้านฮัมบุกนะครับอยู่อันดับที่สามของตารางในศึกบุนเดสลีกาสองเยอรมัน แข่งไปทั้งหมดนะครับสามสิบสี่นัดมีหกสิบหกแต้ม ชนะยี่สิบเสมอหกแพ้แปด ห้านัดหลังสุดของฮัมบุกนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง สตุ๊ตการ์ดจากการทำเพียงแค่เสมอในนัดสุดท้ายส่งผลให้ต้องมาเพย์ออฟเพื่ออยู่บนลีกสูงสุดต่อไป ขณะที่ความพร้อมก่อนลงสนามนะครับยังไร้เงาของแนวรับชาวฝรั่งเศสที่เจ็บข้อเท้ายังไม่พร้อมเล่นในเกมนี้ มาทางด้านฮัมบุกนะครับแขกรับเชิญจากลีกาสองก่อนออกไปเยือนในวันนี้นะครับมีข่าวร้าย เพราะว่าจะช่วยใช้งานของมาริโอวาซูโควิชกองหลังวัยรุ่นที่ติดโทษแบนส่งผลในแมตช์นี้ ส่วนตำแหน่งที่เหลืออยู่จะใช้งานนักเตะชุดที่ดีที่สุดลงบู๊โดยระบบ สี่ สาม สาม สถิติการพบกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมสตุ๊ตการ์ดชนะสองเสมอสอง ฮัมบูร์กชนะหนึ่ง ผลงานล่าสุดของสตุ๊ตการ์ดนะครับชนะสองเสมอสองแพ้สอง ยิงได้สิบเอ็ดประตูและเสียเก้าประตูจากการลงสนามหกนัดหลังสุด ส่วนทางด้านฮัมบูร์กนะครับ ชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ยิงได้ถึงสิบหกประตูและเสียสิบประตูจากการลงสนามหกนัดหลังสุด ผลงานในบ้านนะครับล่าสุดของสตุ๊ตการ์ดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่ง ยิงได้เก้าประตูและเสียเก้าประตูจากการลงสนามห้านัดหลังสุด ทางฝั่งทีมเยือนอย่างฮัมบุกนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองยิงได้สิบประตูและเสียไปถึงแปดประตูจากการลงสนามห้านัดหลังสุด สำหรับเกมนี้นะครับยังคงต้องยกให้สตุ๊ตการ์ทเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขุมกำลังของนักเตะและชื่อเสียงที่เหนือกว่าเยอะ แถมยังได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านก่อนด้วยทำให้แมตช์นี้คงเป็นฝ่ายที่โหมพับสนามบุก เพื่อตุนความได้เปรียบให้ได้เสียก่อน ส่วนทางด้านฮัมบุกผู้มาเยือน จริงอยู่นะครับว่าเกมรุกจะพอฟัดพอเหวี่ยงกับคู่แข่งได้หน่อย แต่กลายเป็นว่ากองหลังเทียบแทบไม่ได้เลย มักจะเสียประตูง่ายและเสียเยอะอีกด้วย จึงมองว่านะครับการออกไปเยือนในเกมเลกแรกวันนี้ คงไม่มีอะไรต้องคิดเยอะนอกจากการทำทุกทางเพื่อรักษาผลการแข่งขันออกมา แต่ส่วนตัวผมว่าคงยากหน่อยละครับ กับการเจอคู่แข่งที่ได้เปรียบแบบนี้ จบ เก้าสิบ นาทีครับ สตุ๊ตการ์ทเอาชนะไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ สรุปช่วงสุดท้ายนะครับ ทีมเด็ดๆที่ผมจะเลือกให้ในคลิปนี้ก็คือ สตุ๊ตการ์ท สตุ๊ตการ์ท